เมื่อวานนี้นะครับทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทางองคมนตรีนะครับจะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณารับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทั้งหมดด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีค่ะนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีและคณะนะคะได้เดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็เยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็นี่เป็นภาพบรรยากาศที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ยนะคะกับคณะเนี่ยท่านได้พบปะแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจกับครอบครัวที่ ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะคะก็ได้บินด่วนค่ะไปในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชขออภัยจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะพร้อมกับหลายๆท่านทีเดียวค่ะเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์นะคะ